เดี๋ยวพาดูคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวพามาดูทีละคันเลย อาร์ พี เอฟ วัน ใส่ไปใหม่ๆเลย <laughs> มีโช้ค Head Drive นะครับ คันหน้า ล้อ สิบเจ็ด เดี๋ยวพาไปดู <laughs> ก็ GK คันนี้ครับเพิ่งใส่แก๊ปล่าสุดนะครับ แก๊ป เอช อี หนึ่งห้าเก้า เท่านั้น ราคาพิเศษ เดี๋ยวรอปรับโช้คนิดนึง นี่ไปลองวิ่งลองอะไรดูละ ล้อ สิบเจ็ด นะครับ ไม่อยากโหลดเยอะก็ สิบเจ็ด ต้องใส่เป็นยาง สองศูนย์ห้า สี่ห้า สิบเจ็ด นะครับ โช้คใหม่ครับใช้ยาวๆเลย ตอนแรกจะใส่สปริงโหลดนะครับ เดี๋ยวไม่พอ ใส่โช้คเลยจบกว่า อันนี้ สิบเจ็ด น่าจะ เจ็ด นิ้วนะครับ ออฟน่าประมาณ สี่สิบห้า นะครับ เลยไม่ยื่นเยอะตัวนี้ ถ้ารถอีโคคาร์ขอสิบเจ็ด ยังต้อง สองศูนย์ห้า สี่ห้า สิบเจ็ด เท่านั้น นะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้จะไม่ค่อยสวยละ นะครับ เดี๋ยวนี้กดหน้าลงสักเซนหนึ่งนะครับ หน้าเหลือ สาม นิ้วสอดนะครับ หน้าก็เดี๋ยวจะเหลือมาสัก สอง นิ้วครึ่งสอดนะครับ แค่ GK ใส่โช้คแก๊ป เอส เอส นะครับ เอ้ยโทษทีครับแก๊ป เอช อี นะครับ อ่า ตัวนี้ ปรับสูงต่ำได้ สไลด์ก็สไลด์ก็บอกได้นะครับปรับแข็งอ่อนไม่ได้อย่างเดียว นะครับ ก็มีแจ๊สอยู่ สาม คันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทีละคันเลยนะครับ คันนี้ สิบเจ็ด นะครับทาง สองศูนย์ห้า สี่ห้า สิบเจ็ด ล้อ เจ็ด นิ้วนะครับ ออฟ สี่ ประมาณน่าจะ สี่สิบห้า นะครับ อ่า แล้วก็ใส่โช้คแต่งโหลดได้สบาย เดี๋ยวกดหน้าลงอีกนิดนึง น่าจะสวยเลย สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ เดิมเป็น อันนี้ตัว อาร์ เอส นะครับ เดิมเป็น สิบหก เราดูข้างในกันคร่าวๆ นี่ก็ใส่ล้อญี่ปุ่นแท้นะครับเล ซี อี ยี่สิบแปด ขอบสิบห้า เจ็ดนิ้ว อี ที สามห้านะครับล้อปีหนึ่งหกสภาพกิฟเลย ล้อเล นะครับจุ๊บเจี๊ยบอะไรอยู่ครบเลย สังเกตง่ายๆล้อแท้จะปั๊มเมื่อกี้ไม่ได้เจแปนนะครับ จุ๊บครบ ยาง อาร์ วัน อาร์ นะครับตัวนี้โช้คแก๊ป เอส เอส ปรับสูงต่ำได้สไลด์กระบอกแล้วก็ปรับแข็งอ่อนได้ ยางหนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า นะครับไม่ล้น จริงๆอ่ะหลังลอง spacer สักสี่มิลก็ได้แต่ถ้าเกิดอยากให้มันหุบก็ไม่ต้องลอง ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นอ่าเจ็ดสามห้านะครับยางหนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้านะครับ สำหรับ JAZZ GK เราดูด้านข้างกันบ้าง อ่านี่ครับ ก็พอดีพอดีนะฮะ ถ้ายาวยางปิ้นๆก็ใส่ยางสองศูนย์ห้าได้เลย นะครับถ้าเกิดใครชอบกดเตี้ยกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าต้องใส่ล้อฮุบหน่อยเช่นเจ็ด ออฟ สี่ห้าอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้ อันนี้หน้าเหลือ สองนิ้วฟิตๆนะครับ แล้วก็หลัง สองนิ้วหลวมๆนะครับกำลังสวยเลยออฟเซ็ตเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ สิบห้า เจ็ดสามห้ายางเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้านะครับ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบเนี่ยโหลดได้เยอะนะ แต่ก็จะไม่นุ่มเหมือนห้าห้าแน่นอนนะครับ แล้วแต่ชอบอืม อ่านี่ดูคันนี้ คันนี้ก็ล่าสุดเพิ่งใส่ไปเลย นะครับ คันนี้ก็เป็นยางหนึ่งเก้าห้า ห้าห้าสิบห้านะครับ อาร์ วัน อาร์ เหมือนกันใส่กับล้อ นี่ครับล้อ เอ็น ไก ขอสิบห้า เจ็ดนิ้ว อี ที สี่หนึ่ง นะครับ ไปเปลี่ยนจานใหม่ครับเป็นของร้าน Stop ร้าน Stop สองพันห้าร้อยนะครับคู่หนึ่ง นะครับ สี่หนึ่งเนี่ยต่างกับสามห้านิดนึงนะครับเห็นไหมมันจะหุบไปหน่อยนึง อ่าแต่หุบไปหน่อยเนี่ยข้อดีมันคือโหลดได้เยอะนะครับนี่ยางห้าห้านี่ยังสบายเลย นะครับ หนึ่งเก้าห้าห้าห้าสิบห้า เอาคนไหนเอาก่อนเฮีย เออ นี่ครับ หลังนี่สองนิ้วหลวมๆขับสบายนะครับ งานนี่ฟิตๆเลย ยิ่งโหลดยิ่งสวยแต่ต้องระวังติดอย่างเดียวนะครับ ห้าห้าก็จะได้นุ่มหน่อยนะครับแล้วก็รถจะสูงแต่ว่าจะโหลดเตี้ยแป๊กอ่าแบบคันขาวเมื่อกี้ไม่ได้ นะครับถ้าใช้อีโคคาร์อยู่ก็ปรึกษาได้เลย นะครับล้อยางโหลด นะครับล้อยางโช้คเนี่ยก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับของแท้นะราคานี้ จุดนี้ลูกค้ามาจำไว้ครับ สองหมื่นกว่าบาทล้อญี่ปุ่นของแท้ นะครับจะปั๊มไม่ดีเจแปนไว้ด้านหลังนะครับตัวนี้ ที่ถ่ายรูปลงไปสักครู่นี้ อ่า ดูความเนียนของล้อนะครับ ก็ใครดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่หาของแท้ใส่รถนะครับ ดูด้านหลังดีกว่า นี่นะครับจะปั๊มไว้เพจ Made in Japan นะครับ ต้องมีของแท้ต้องมีตัวนี้เท่านั้นนะครับ สิบห้า เจ็ดสามห้า หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้านะครับ โหลดกำลังสวยเลย แต่ต้องค่อยๆหยอดเลยนะพวกสเกิร์ตเออเลยเออนี่ ใส่จะวิ่งยากละ ช่วงนี้ร้านก็ยังเปิดปกตินะครับใครหาล้อก็แวะเข้ามาได้ แล้วก็ ร้านนะครับอยู่ตรงสวนหลวงรเก้านะครับใกล้ๆศรีนครินทร์และก็บางนานะครับ โทรสอบถามได้ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 หก ห้า สี่ สาม นะครับตรงข้ามเฉลิมพระเกียรติซอยสามสิบเก้านะครับตรงข้ามสวนหลวงรเก้าเลย ช่วงนี้ร้านเปิดปกตินะครับ เก้าโมงถึงสองทุ่ม ใครรีบอยากทำรถ ก็แวะมาได้เลยนะครับ ไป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  ในร้านก็ยังมีอีกหลายลายให้เลือกนะครับ สนใจอะไรไหนแวะมาดูได้ เนี่ยน่าจะปิ่มๆเลยนะครับเจ็ดสามห้า หลังนี้ไม่ต้องลองแล้วพอดีเลย นี่ก็เป็นของห้ารูร้อยนะครับมีมูเก้นสิบเจ็ดมามาใหม่นะครับตัวนี้มูเก้นสิบเจ็ด หายากมากสีเดิมฝาครบ แล้วก็ล้อ บี เอ็ม มีอยู่นิดหน่อยนะครับล้อสี่ร้อยสี่ขอบสิบห้า สิบเจ็ด มีนิดหน่อย ห้ารูร้อยก็พอมีอยู่นะครับ เอ็น อาร์ ไท ซี นะครับโฟร์ไดเลที่ร้านจะขายของแท้อย่างเดียวเลยนะ งานแท้อย่างเดียวเลย งานญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เวสปอร์สิบเจ็ด อันนี้ไฮซีขอสิบหกนะครับ นี่เลสิบเก้าสวยเกิดใหม่ เอาวันนั้นนี่ถือว่าเป็นยางหนึบนะ เอ่อราคาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแพงนะสามพันกว่าบาทหนึ่งเก้าห้าห้าสิบสิบห้า ถ้าสองศูนย์หรือตัวห้าห้าก็ต้องสั่งหน่อย นะครับ ใส่เบรกหน่อยรอเลย
อยากได้อย่างเงี้ย อย่าให้มัน
เพิ่งออกมาจากอู่นะแจ่มเลยนะครับคันนี้
อยากได้อย่างเงี้ยแต่อย่าให้มันติดแค่นั้น เอาเบรกได้ไหม ได้ได้ ขออย่างเดียวอย่าให้มันติดนะ
อ้าว นี่เบาะห้าที่นั่งเหรอเนี่ย
ครับผมห้าที่นั่งครับผมรถผม เจ้าของรถ
ห้าที่นั่งเลย
แล้วแม่งเป็นงานด้วยเวลาแม่มันมาพ่อจะขับแรงทำไมเนี่ย
นี่ฮะ เบรกอัตโนมัติเลย
อ่าแต่ถ้าไปสองคนอะพ่อไปแรงๆกว่านี้ ไอ้เหี้ยแม่งไม่รู้ถ้าเช้าไปส่งแม่ทำงานเนี่ย พ่อจะขับแรงทำไม ไปงาน
เขาพูดความจำไม่ได้
แล้วก็ไปสองคนกับพ่อพ่อต้องไปโรงเรียนกับพี่นะ
เจ็ดสี่หนึ่งนะครับจะไม่ลดนะครับเห็นไหมครับพอดีเป๊ะเลย ขนาดยางห้าห้านะ
พ่อขับรถพ่อขับรถ
แจ๊ดทำบ่อยครับสบาย
ลูกสาวก็น่าจะเรียนออนไลน์
ร้อนมากกองห้ารูร้อยมีนิดหน่อยนะครับ นี่ยางสิบห้าแถมมีหลายตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์อีกรอบดีกว่าดูไลฟ์แจ๊สกัน เดี๋ยวปรับโชว์อีกคันหนึ่ง
ธรรมดาครับรัฐบาลไทย ผลประโยชน์ผลประโยชน์เลย เชื้อของมันที่จริงต้นของเราเนี่ย โอ้โหเนื้อต้นยางมากเลย
ไม่เคยคันไหนใส่น็อตเพิ่มนะ จุบลมอ่ะจุบลมอ่ะให้ไปยังเดิมให้ไปยังเดิมตัวเดิม หยิบไปก่อนเดี๋ยวลืม อ่านะครับก็สาวแจ๊สอีโคคาร์นะครับแจ๊สซูวิป มาด้าสองซิตี้นะครับสเปคเขาไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับเพลินที่ร้านก็เป็นล้อญี่ปุ่นนะครับจะมีให้เลือกหลายออฟเซ็ตนะครับไม่จะเป็นเจ็ด นะ ขอดูหน้าตัวเองหน่อย อ่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ็ดเอ่อ สี่หนึ่งสามห้านะครับแล้วก็ตัว สี่ห้านะครับมีให้เหลือมีหลายมีให้เลือกหลายออฟนะครับก็โทรสอบถามได้นะครับ แล้วก็สิบหก สิบเจ็ดก็มีหลายตัวให้เลือกนะตอนนี้มีเยอะอยู่ เพียบเลยนะครับ ซื้อล้อที่ร้านนะครับแถมเสื้อKRIT Garage หนึ่งตัวนะครับแช่เช็คอินที่ร้าน นะครับ ก็โทรสอบถามได้นะครับร้านอยู่ตรงข้ามสวนหลวงรเก้านะครับ ตอนนี้ปิดอยู่นะฮะไหนไหนวะ ตอนนี้ปิดอยู่นะครับสวนหลวงรเก้า นะครับห่างจากศรีนครินทร์สองกิโลนะครับใกล้เซ็นทรัลบางนาและก็ซีคอนสแควร์นะครับ ลูกค้าถามนะครับ สิบหกนะครับสองศูนย์ห้า สี่สิบหกมีศูนย์ศูนย์สามนะครับ อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สามเส้นละ สี่พัน ปลายๆน่าจะปีสองศูนย์แล้วนะแล้วก็ถ้าเกิดไม่แพงก็พวกโยโกฮาม่าก็ได้ครับหรือฟอร์เคนอะไรอย่างนี้ก็ได้โทรสอบถามได้เลย นะครับแล้วก็บัดดี้ขับ พี วัน สีเทากันไม่มีไหมมีสีขาวนะครับเจ็ดนิ้วออฟสามสิบแปดออฟสี่สิบล้อแท้ไม่มีนะ ต้องเป็นสามสิบแปดเท่านั้นนะครับชุดหนึ่ง สองหมื่น นิดๆ สองหมื่นสองพัน นะครับถ้าสีเดียวกันเพิ่มเอ่อ สองพันแปดร้อย นะครับทำสีให้เลยพร้อมติ๊กเกอร์ นะครับเปอร์เซ็นต์ก็สองสี่แปดร้อยนะครับ มีเลย พี วัน นะครับ พี วัน สีขาวทำสีเท่ากันได้ไม่ยาก เจ็ดวันมาใส่ได้เลยนี่ครับ
เราไปมีมองตลอด
ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมโทรสอบถามได้นะครับ หรือหน้าเพจ KRIT Garage นะครับ หรือแฟนเพจเอ่อ YouTube นะครับ ID Line สอบถามได้เลยตอนนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ